สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรพาเพื่อนๆมาดูว่านสี่ทิศอีกตัวหนึ่งที่สวนของมุมเกษตรนะคะ ตัวนี้จะเป็น หัวนำเข้าจากฮอลแลนด์อีกตัวหนึ่งนะคะ ดูรวมๆเขาจะออกเป็นโทนสีชมพูนะคะ แต่ถ้าเราดูโดยละเอียดเนี่ยกลางดอกของเขานะคะจะเป็นสีเขียวนะคะ กลางดอกจริงๆของเขาข้างในจะเป็นสีเขียวเนาะ แต่ว่าก้านดอกของเขาเป็นสีชมพูเข้มออกแดงๆนะคะ แล้วก็ กลีบดอกของเขาก็ออกเป็นสีชมพูเข้มออกแดงๆเลือดหมูนะคะ ก็เลยดูรวมๆเหมือนกับว่า กลางดอกของเขาเนี่ยเป็นสีดำนะคะ เห็นไหม แต่ถ้าเราดูละเอียดนะคะ ก็คือเขาจะออกเป็นสีชมพูแดงออกเลือดหมูนิดนึงนะคะ พวกริ้วพวกรอยพวกนี้ค่ะ พวกริ้วๆเส้นๆพวกนี้จะออกเป็นสีชมพูแดงออกเลือดหมูนะคะ แล้วก็ข้างนอกของเขาจะออกเป็นสีขาวนะคะ ก็เลยทำให้เขารวมๆเนี่ยกลายเป็นสีชมพูนะคะ ก้านดอกเขาจะเป็นสีชมพูแดงนะคะ แล้วก็เกสรตัวเมียของเขาเนี่ยจะยื่นยาวออกมานะคะ ปลายก้านของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนเกสรตัวผู้ของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีน้ำตาลเหลืองๆนิดนึงนะคะ ดอกนี้เขาเพิ่งบานวันนี้นะคะ เกสรตัวเมียเขาอาจจะยังไม่กางดี เดี๋ยวเราไปดูอีกดอกหนึ่งนะคะ เมื่อเขาบานไปสักพักหนึ่งเนี่ย เกสรของเขาก็จะ งอขึ้นมานะคะ จากตรงนี้เนี่ยเขาเพิ่งจะชูแล้วก็ยังไม่งอขึ้นมานะคะ ตอนที่เขาบาน 2-3 วันแล้วเนี่ยเขาก็จะงอขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เกสรตัวเมียเขาจะกางดีนะคะ เขาจะกางเพื่อที่จะรับ เรนูเกสรจาก ตัวผู้นะคะ เวลาที่แมลงหรือว่าผึ้งนะคะ เขามาตอมเขาก็จะบินไปบินมา แล้วก็เอาฝุ่นเกสรตัวผู้เขาเนี่ยมาผสมนะคะ เราสามารถที่จะช่วยเขาผสมได้นะ โดยการดึงเกสรตัวผู้เนี่ยเอา ฝุ่นละอองของเขาเนี่ยมาป้ายแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ชื่อ ไม่รู้ว่าอ่านว่า Gervase หรือว่า Gervase นะคะ ตัวนี้นะคะมี Gervase นะคะ ถ้าให้มุมเกษตรอ่านมุมเกษตรจะอ่านว่า Gervase นะคะ แต่ว่าบางคนเขาก็อ่านว่า Gervase เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เพื่อนๆก็ไปสะกดเองนะคะ ถ้าใครที่สามารถสะกดได้หรือว่ารู้ชื่อสายพันธุ์ของเขานะคะ สะกดเป็นภาษาไทยให้มุมเกษตรได้นะคะเนาะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรสะสมเอาไว้นะคะ แล้วก็กระถางนะคะ มุมเกษตรใช้กระถางเล็กๆนะคะ เพราะว่าตอนปลูกเนี่ยมุมเกษตร ไม่มีเวลาไปผสมดินใหม่นะคะ มุมเกษตรก็เลยใช้กระถางเล็กๆเพื่อที่จะประหยัดดินนะคะ แต่ว่าช่อดอกเขาใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ กระถางนี้เป็นไซส์6นิ้วนะคะ น่าจะ6นิ้วนะ ประมาณ 6 นิ้วนั่นแหละมั้งไม่แน่ใจนะคะ ก็ หัวของเขาเนี่ยไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็ปลูกนะคะ ดูช่อดอกของเขายาวมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เขาบานนานๆนะคะ ก็เอาไว้ในเอาเข้าไปไว้ในร่มเนาะของมุมเกษตรมุมเกษตรเอาไว้ใต้ต้นตะขบนะคะ ซึ่งเขาใบเขาค่อนข้างที่จะหนามากๆนะคะ แล้วก็ทำให้เขาบานนานอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาไปประดับห้องรับแขกหรือว่าห้องทำงานหรือว่าไปประดับในห้องน้ำก็ได้นะคะ เราก็แค่เอาให้มีถาดรองนะคะ แล้วก็เอาไปประดับนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะประดับในห้องรับแขกหรือว่าในห้องทำงานเนี่ยแนะนำนะคะ ว่าเราก็เอาเขาไปใส่ในกระถางที่ดูดีหน่อยนะคะ แล้วก็มีฐานรองนะคะ แล้วก็เราก็ประดับหินสีขาวหรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะ ก็ประดับให้สวยงามแล้วสามารถที่จะเอาไปยกไปตั้งประดับได้เลยนะคะเนาะตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อมาสะสมได้นะคะ มุมเกษตรเองก็มีขายเหมือนกันนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในเพจ มุมเกษตรได้นะคะ มุมเกษตรเนี่ยเป็นเพจที่รวมเกี่ยวกับดอกไม้หลายๆอย่างนะคะ จริงๆมุมเกษตรไม่ค่อยได้อัปเดตหรอก แต่ว่าว่านสี่ทิศมุมเกษตรก็มีโพสต์อยู่บ้างนะคะ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปหาดูนะคะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็สามารถทักมาสอบถามเข้ามาได้นะคะเนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมสำหรับว่านสี่ทิศนะคะ เป็นไม้ที่ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ดอกเขาเวลาเขามาเขาจะบานหลายวันนะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูว่านสี่ทิศตัวนี้แค่นี้ก่อนนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ